วันนี้ผมจะพูดถึงปัญหาสำคัญที่คุณอาจกำลังเผชิญอยู่โดยไม่รู้ตัว นั่นคือภาวะขาดออกซิเจนแฝง ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้การหายใจตื้นลง และเร่งให้ร่างกายเราเข้าสู่ภาวะแก่ก่อนวัยอันควรได้ครับ สาเหตุหลักมาจากพฤติกรรมการใช้สมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานทำให้เราอยู่ในท่าโน้มตัวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง ท่าทางแบบนี้จะไปบีบอัดหน้าท้องทำให้กระบังลมซึ่งเป็นกล้ามเนื้อสำคัญในการหายใจ ไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ และเกิดการแข็งตัวและยึดติดกับซี่โครงและกระดูกสันหลังส่วนเอว หากปล่อยไว้นานเข้า ร่างกายของเราก็จะอยู่ในภาวะขาดออกซิเจนเรื้อรังครับ ผลเสียของการขาดออกซิเจนแฝงนั้นมีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อทั่วร่างกายแข็งเกร็ง ใบหน้าหย่อนคล้อย เกิดริ้วรอยง่าย ผิวหนังขาดความยืดหยุ่น รวมถึงอาการปวดเมื่อยคอ บ่าไหล่ และอาการมือเท้าเย็น ในบางรายอาจรุนแรงถึงขั้นปวดศีรษะได้เลยทีเดียว แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ วันนี้เรามีเทคนิคการบริหารพิเศษที่มุ่งเน้นการคลายการยึดติดของกระบังลม เพื่อให้กลับมาทำงานได้อย่างอิสระ การทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้หายใจได้ง่ายขึ้น และปรับปรุงภาวะขาดออกซิเจนเท่านั้น แต่ยังช่วยปรับปรุงบุคลิกภาพ แก้ไขปัญหาหลังค่อมไหล่ห่อและคอตรงได้อีกด้วย เมื่อบุคลิกภาพดีขึ้น ร่างกายของเราก็จะเหนื่อยยากขึ้น และสามารถใช้กล้ามเนื้อช่วงล่างได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้ผอมง่ายลง อวัยวะภายในที่เคยหย่อนคล้อยก็จะถูกยกกระชับขึ้น ส่งผลให้หน้าท้องยุบลง และโดยรวมแล้วคุณจะดูอ่อนเยาว์ลงได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ กระบังลมของเรานั้นยึดติดอยู่ตั้งแต่ด้านในกระดูกซี่โครงไปจนถึงกระดูกสันหลังส่วนเอว ตามปกติแล้วเมื่อเราหายใจเข้ากระบังลมจะหดตัว และทำให้ซี่โครงขยายออก เพื่อให้อากาศไหลเข้าสู่ปอดได้ แต่ท่าทางที่เรามักทำเป็นประจำนั้นกลับขัดขวางการทำงานของมัน และทำให้เกิดการยึดติดขึ้น การบริหารนี้จึงเน้นไปที่การนวดและยืดกล้ามเนื้อบริเวณกระบังลมและซี่โครง เพื่อปลดปล่อยการยึดติดเหล่านั้น เพียงแค่การบริหารไม่กี่ขั้นตอน ทั้งการนวดบริเวณร่องอก การยืดและถูซี่โครงด้านข้าง ไปจนถึงการกดเบาๆต้านซี่โครง คุณก็จะรู้สึกได้ถึงความแตกต่าง หายใจสะดวกขึ้น นั่งสบายขึ้น และรู้สึกว่าหน้าท้องผ่อนคลาย ลองทำเพียงวันละครั้งติดต่อกัน 2 สัปดาห์ คุณจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในระยะยาวแน่นอนครับ